สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับไปที่ในนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ใครไลค์เข้ามาใครคอมเมนต์เข้ามานะฮะก็ขอให้ถูกโชคดีนะฮะถูกหวยในงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะฮะก็สูตรนี้เข้ามาในที่ในเก้างวดแล้วนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับเนาะจะเป็นยังไงนะฮะมาดูมารับชมแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเข้ามาตั้งแต่ในงวดของวันที่สิบหก สิบหกมิถุนายนนะครับเนาะเออเอาเอาเอาเป็นยังไงนะฮะทำไมมันถึงเข้ามาเยอะมากมายนะฮะขนาดนี้นะครับก็คือจะไปเอาวันที่หนึ่งนะฮะหนึ่งมิถุนาเนาะก็สำหรับในผลที่ออกนี่ก็จะเป็นในที่ในห้า ห้า ห้า เก้า สาม ห้า สองนะครับถัดมาก็จะเป็นล่างเป็นสองศูนย์ ส่วนนี้นะฮะง่ายๆเลยนะก็จะเอาในที่ ในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับบน แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่สอง แค่นี้เลยนะครับแค่นี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะเขียน สถิติกันก่อนนะครับเนาะ ก็ถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามนะครับในสรุปหวยเด้อนะครับในคลิปถัดไปแล้วกันนะฮะหรือใครอยากได้นะครับในสูตรไหนแล้วก็คอมเมนต์นะฮะขอกันเข้ามาได้เนาะข้างล่างใต้คลิปนะครับย้ำในทุกๆคลิปนั่นแหละนะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะอีกแนวทางหนึ่งนะฮะให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อนะครับสลับในที่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสูตรหวยนะฮะมีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสลับปะปนไปแล้วกันนะครับเก้างวดนะในสูตรนี้เก้างวดจะ เป็นยังไงนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเด้อนะครับกบเลื่อนไปเลื่อนมานะครับบ่เข้าใจงงเด้อนะครับขนาดคนทำยังงงเลยนะครับบางทีบางคลิปเนาะโอ้นะครับ อ่ะก็ใครรอสองปกฮะก็รอติดตามแล้วกันนะครับในงวดที่แล้วสองปกก็เข้าไปนะก็ได้คีกันหลายท่านเนาะเก้าหกหกเก้านั่นแหละนะฮะ เลขก็อยู่หน้าปกนั่นแหละเนาะอ่านะครับ ปีนี้เลขออกเลขเดิมนี่ก็หลายงวดแล้วเนาะ นะครับเนาะอ่ะล่าสุดเป็นศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก หก หนึ่งอ่ะได้เลยนะครับมาดูในงวดนี้นะครับ เนี่ย สามบวกกันกับนะครับห้าเป็นแปด แปดบวกกันกับสองก็จะเป็นศูนย์มาบวกกับสองได้สอง นะครับก็ถึงขั้นตอนตรงนี้แล้วก็จะลดแต้ม นี่เป็นหนึ่ง อ่ะแค่นี้เลยนะก็จะได้ในที่ในสองกับหนึ่ง สองกับหนึ่งในงวดถัดมานะครับเลขเด่นเลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัว มาสอง ถัดมาก็เหมือนกันสามบวกกันกับเก้าเป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกกันกับเลขคงที่สองก็จะเป็นหก ลดแต้มไปก็จะเป็นห้า หกกับห้า อ่ะนี่มาหกเข้าอีกแล้วนะครับถัดมาก็เหมือนกันนะฮะสี่บวกกันกับหกเป็นศูนย์ บวกสองตรงนี้ก็เป็นสองบวกเลขคงที่สองก็จะได้สี่ ลดแต้มมาเป็นสาม อ่ะก็มาในที่สี่เนี่ยนะมาบนทั้งนั้นเลยนะฮะมาบนมาบนมาบนในหลัก หน่วยนะครับเนาะล่าสุดถัดมานะครับสามบวกกันกับสองเป็นห้า ห้าบวกกันกับสี่ก็จะเป็นเก้าบวกด้วยเลขคงที่สองก็จะเป็นสิบเอ็ดนะฮะลดแต้มไปก็จะได้ศูนย์ อ่ะรอบนี้ไปในล่างเนาะศูนย์แต่ก็ยังอยู่ในหลักหน่วย นะครับถัดมานะฮะแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์เหลือห้า นะครับได้ห้าเนาะบวกเลขคงที่สองก็จะเป็นเจ็ด ลดแต้มไปเป็นหก นะครับอ่ะก็มาหกนะทั้งบนทั้งล่างเลยนะไปในหลักสิบนะครับถัดมาเหมือนกันนะฮะแปดบวกกันกับหกเป็นสิบสี่ สี่บวกกันกับเก้าอ่าห้าเป็นเก้า เก้าบวกกับสอง นะเป็นสิบเอ็ดนะลดแต้มไปก็จะเป็นศูนย์ อ่ะยังมาในหลักหน่วยอยู่นะฮะส่วนมากมาในหลักหน่วยนะฮะถัดไปนะครับสามบวกกันกับห้าเป็นแปด แปดบวกกันกับหกเป็นสิบสี่ สี่บวกกันกับเลขคงที่สอง นะครับก็จะเป็นในที่ที่หกลดแต้มไปเป็นห้า อ่ะมาทั้งบนทั้งล่างเลยหกนะฮะก็ยังอยู่ในหลักหน่วยนะครับเนาะส่วนมากนะถัดไปนะครับหกบวกกันกับสี่ก็เป็นศูนย์บวกหกได้หกนะบวกด้วยเลขคงที่สองก็จะเป็นแปด ลดแต้มไปเป็นเจ็ด อ่ะก็มาทั้งแปดทั้งเจ็ดในหลักหน่วยเลยมาทั้งบนทั้งล่างนะครับถัดไปนะฮะเก้าบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบหก หกบวกกันกับแปดเป็นสิบสี่บวกด้วยเลขคงที่สองนะก็จะเป็นในที่ที่หก ลดแต้มไปก็จะเป็นห้านะครับอ่ะก็ยังมาในหลักหน่วย นะส่วนมากนะครับมาในที่ในหลักหน่วยมีในมีแค่ในงวดนี้นะที่ที่ไปนะครับสำหรับในที่ในหลักสิบ อ่ะก็เน้นหลักหน่วยแล้วกันล่าสุดนะฮะหกบวกกันกับเก้านะครับเป็นสิบห้า ห้าบวกกันกับหกเป็นสิบเอ็ดนะฮะบวกด้วยเลขคงที่สองได้สาม ลดแต้มไปก็จะเป็นสอง สามกับสอง สามกับสอง สองกับสามนะฮะเอาให้อยู่ในหลักหน่วยแล้วกันนะครับก็จับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบางทีหวยออกมาเนี่ยสามอาจจะไม่ออก สองอาจจะไม่มีก็ได้นะครับเนาะอ่ะชอบก็นำไปซื้อนำไปจับเลยกันส่วนตัวที่จะมาจับเลยก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะฮะแค่เอาในงวดที่แล้วมามาจับนะครับมันก็จะมีบางงวดที่มันไม่มานะครับหนึ่งกับสองเนี่ย ก็อ่านำมาจับกันกับในงวดเดิมนะครับมีไหมอ่ามีเก้าเนี่ย สอง เก้า อ่ะก็มาออก แค่นี้นะฮะ ถัดมาก็เหมือนกันหกกับห้า หกกับห้าจับกันในตรงนี้อ่ะไม่มีสี่นะครับวันนี้จับ วันนี้มาวันนี้จับไม่ได้ สี่กับสามมาจับกันอยู่ในตรงนี้อ่ะมีสี่ สอง สี่ สองนี่ก็มามาบน อ่ะมาในงวดนี้นะฮะถัดมา ศูนย์กับหนึ่งมาจับกันทั้งบนตรงนี้มีห้าไหมอ่ะมีศูนย์ ห้า มาล่าง ถัดมานะครับเจ็ดกับหก หกกับเจ็ดมาจับกันในตรงนี้นะครับอ่ะหก ห้า หก ห้าอ่ะจับกันกับแค่ในรางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะจับกันกับหกตัวจะได้ไม่เยอะนะก็มาบน แล้วศูนย์กับหนึ่งนะฮะจับในฝั่งนี้มีไหมนะครับ ศูนย์กับหนึ่งมีหนึ่งอ่ะมีหนึ่ง สามเนาะ อืมตรงนี้มาจับกับข้างล่างด้วยเนาะ นี่ หนึ่ง สามอ่า แล้วก็ถัดมานะครับหกกับห้า หกกับห้าจับกันในตรงนี้ได้ไหมนะครับ อ่าไม่มีแปดไม่มีสี่อ่ะวันนี้จับไม่ได้ มีจับได้ได้ได้มาสี่งวด มันจะเว้นงวดมาเนาะเออนะฮะเนี่ยแล้วก็แปดกับเจ็ด แปดกับเจ็ดจับในตรงนี้ได้ไหมอ่ะจับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปด เจ็ดเนาะ แปด เจ็ดหรือเจ็ด เจ็ดนะฮะนี่ในตรงนี้ ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ก็มา ถัดมานะครับหกกับห้า หกกับห้าจับในตรงนี้อ่ะก็ได้หก เก้านี่หก แล้วก็เก้าเนี่ย ก็มานะครับ เนี่ยส่วนมาก มาจับกันมันได้มีแค่สองงวดเท่านั้นนะครับเนาะ แล้วก็ในล่าสุดสามกับสองต้องไปจับกันกับใน บนนะครับอ่ะจับกับในหกตัวสิเออนะฮะ ก็มันมาในหลักหน่วยนะเอาวันนี้เป็นหลักสิบก็จะได้ในที่ในศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ห้า สาม ห้า สอง เก้า สาม เก้า สอง หก หก สาม หก สอง หก สอง ออกบ่อยนะปีนี้นะฮะเนาะหก สาม หก สองแล้วก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับอยู่ในนี้นะฮะอยู่ในนี้เลขอยู่ในนี้นะหวังว่าสูตรนี้เนี่ยจะเข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับโดยเฉพาะเลขวิ่งเนี่ยสองตัวมาหนึ่งตัวตรงนี้เก้างวดแล้วขอให้เป็นงวดที่สิบแล้วกันนี่ว่าของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเนาะอ่ะซื้อไว้เลยจับไว้เลยเนี่ยถ้าไล่ดูแล้วนะครับมันก็ ครั้งก่อนมามาบนนะมาบนติดติดมาบนมีโอกาส บนบนบน อืม อันนี้มันเข้าเยอะๆเนาะเข้าเยอะๆมันก็มาบน มาล่าง มาบนมาล่างเนาะบนล่างสลับกันนะฮะ อืมล่าสุดผมว่าน่าจะเป็นล่างเลยเนาะอ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันสลับในสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะฮะถ้ามันเข้าอีกนะครับเอาชื่อสูตรว่าอะไรดีนะฮะ ชื่อสูตรว่าสูตร สูตรหนึ่งพยหกแปดแล้วกันนะสูตรนี้นะครับเนาะอ่าถ้าสูตรนี้มันเข้าอีกนะครับสูตรหนึ่งพยหกแปดแล้วกันสลับในสูตรนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยหรือใครมีความเห็นยังไงนะก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะหรือจะจะนะครับนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรก่อนหน้านี้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นในที่ในสูตรเลขดับนะเสียดายในงวดที่แล้วเลขดับหลุดนะฮะเลขดับหลุดเออนะครับเนาะอ้าวเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกัน นะครับเนี่ยโดยเฉพาะในสูตรนี้เนาะล่างอืม ถ้าสูตรเมื่อกี้ล่างนี่ก็มาดูในเลขดับด้วยด้วยกันนะครับในงวดที่แล้วหลุด แล้วก็ล่าสุดนี่ เออนะครับนี่มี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 ในสูตรเมื่อกี้เกือบทุกตัวเลยเนาะ <laughs> ดับล่างนะเลขดับอาจจะมาเลขเด่นก็ได้นะครับหรือจะไปบนนะบนมีดับแค่สูตรเดียวนะครับนะหลักหน่วยก็สูตรเดียวหลักสิบก็สูตรเดียวในที่ในบนนะครับสูตรนี้นี่ก็เข้ามา สองงวดแล้วเนาะตัดเข้าสองตัวเนี่ยสูตรสี่เก้าเก้าหรือจะนำไปตัด สูตรรวยไปดิมักจะมาในเลขดับเนาะอืมนะให้เลขไหนไปมักจะไม่ออกนะครับแต่ไว้แน่หรอกนะอาจจะมาออกในงวดนี้ก็ได้นะครับอ่ะใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้ก็ขอให้โชคดีนะฮะกับในสูตรนี้สูตรหนึ่งพยหกแปดขอให้ถูกตรงๆขอให้เข้าตรงๆแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ